ลืมนะ
Happy Birthday ครับพี่
โอเคครับ
เฮ้ยว่า
Birthday ครับ
เฮ้ยว่าจะว่าจะเอารูปเขาไปไอเนี่ยไปขึ้นป้ายอยู่ยังไม่ได้ถ่ายเลยกูลืมเลยเฮียพรุ่งนี้ ตอนกี่โมงพรุ่งนี้แล้ว
ขึ้นป้ายในเกมเหรอ
ใช่ใช่ขึ้นป้ายในเกมนี่แหละเพราะว่ามันขึ้นโฆษณาได้ไง แต่กูยังไม่ได้ทันได้ถ่ายรูปเลยเฮีย
เอาเอารูปใครพี่
ไม่แล้วพี่ถ่ายรูปแก๊งยัง
รูป
ก็รูปผัวกูไงมึงจะให้กูรูปใครล่ะ
อ่ะ ถ่ายรูปแก๊งยังอ่ะ
ถ่ายเสร็จแล้วรูปแก๊งอ่ะแต่เดี๋ยวพี่จะถ่ายใหม่อยู่มันไม่สวยว่ะมันไม่จึ้ง
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าคนเหรอนะ
มันไกลเกินพี่ผมว่ามันมันไกลอ่ะมันไกลเกินอ่ะแล้ว
เออมันมันไม่จึ้ง
ที่มีอันนี้ผมแล้วใช่ไหมมี
มันมองไม่เห็นอ่ะ
ไม่ผมว่าผมยังไม่หล่อพอ
อะไรวะ
มี
พี่ถ้าพี่ทำให้ผมหล่อกว่านี้น่าจะเด็ด
ไอ้เหี้ยผม
ฮะ
ได้เท่านี้ก็บุญแล้ว
ก็เอาหน้าตีนใส่มึงไม่ใช่เหรอไอ้พวกนี้
โอ้โอ้
ที่ใส่ให้ไม่ชอบเหรอหน้าเหมือน
ไม่เอา
พี่ถ่ายใหม่พี่รู้สึกว่ามันมันไม่มันสวยได้กว่านี้แต่ว่ามันมันไม่สวยอ่ะในมุมพี่อะพี่ว่ามันไม่สวยมันยังไม่สวยอ่ะต้องเอาใหม่
ผมเออผมว่าแบบพี่ไอ้นี่บอกอ่ะมันไกลไปอ่ะ
มีใครมีกล่องซ่อมขายไหมคะตรงนี้
ต้องตีนอะนะไกลไปเหรอ่ะเดี๋ยวใกล้ๆให้
เฮ้ยอะไรอะไรพี่เนี่ยโอ้ งอนพี่ป่ะ ออกแก๊งแล้วชิ
โอ้ย
อ๋อก็ไม่ทิ้งพี่ไปไหนหรอกเราจะไม่ยื้อกันหน่อยเหรอ
อ่ะ
พี่ลาเชลยื้อหน่อย
เชี่ย
แล้วไอริสมันไปไหนเนี่ย
เบอร์มัน
เฮียบิดแคปปะเนี่ย
ไม่มันมันชอบเป็นอย่างนี้แหละเว้ยแล้วพอสักพักหนึ่งอ่ะมันมันก็จะโผล่มาสักพักหนึ่งมันก็จะหายไปลิกมันชอบเป็นอย่างเงี้ย
ไม่แล้วแคปผมอ่ะ
จริง
เอาอยู่เนี่ยมันไม่มาสักทีเนี่ย
วันนั้นมันบอกมาวันนั้นมันบอกพี่ว่าพี่มีคนจะเข้าแก๊งใช่ป่ะมันบอกกูเสร็จอะแล้วมันไม่บอกกูว่าเขาแต่งตัวยังไงอะไรยังไงนะแล้วมันก็หายไปแล้วแล้วพอทีนี้กูถามว่าเรียกไหนอะคนจะเข้าแก๊งมันบอกเขาไปหาพี่แลนฟ้าแล้วนะแล้วเขาคือคนไหนอะมันไม่บอกลักษณะท่าทางเขาอะมึงว่ามันเก็ตปะล่ะ
จะรอเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
แต่ลูก
ป่วยไม่มา
มันไม่เมมเบอร์กันอย่างนี้นะ
บนฟ้า
แม่งก็หายไปเลยไอ้เฮีย
เอ้ยใครเข้ามาดูอ่ะ สวัสดีครับ ผมคุยกันได้นะครับพี่ไม่กัดครับ แต่เขาเฉย
อ่าไม่เคยได้ยินครับอ้วน
ได้ความไปตรงไหนไม่รู้ก่อน กินได้นะครับพี่ผมเหงา เฮ้ย เข้ามาจากไหนเนี่ยคน กินได้นะครับพี่เพจ เบอร์ผมได้แล้ว ไม่มีใครพิมพ์ผมจริงดิพี่
โดนลบนะบอกก่อน
เสียงเพลงมันกลบเสียงผมหมดแล้วอะ สวัสดีครับ ดูสามร้อยล้านคน ผมหมุนกล้องอย่างนี้พี่เวียนหัวแบบ
อ่าเมื่อไหร่อลิสจะมาไอ้ข่อย
ลูกนี้ขอลั่นๆนะ
ดูสามร้อยล้านคน
โพนี่โพนี่อยู่ไหมครับโพนี่
ครับอยู่ครับ
รีนพี่ต้องมาพี่ให้ไปมารีนพี่ค่อยเอาเงินนะ วัน
จะได้แคปวันไหนเนี่ย
อะไรนะพี่
สองวันเดี๋ยวพี่ค่อยไปเอาเงิน
แคปวันไหน
เออโอเค
อ่า จะได้แคปวันไหน
เฮียรถลบ เว้ยลืมขึ้น พี่ครับ พี่ครับ
ครับ
ไปส่งหน่อยได้ไหมครับลืมขึ้นรถรถผมครับ
ได้ครับ ครับเลยครับ
ไอ้เหี้ยเสียเวลาตัดเลยเหี้ย
พี่เจี๊ยบ
ตังกูก็ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
พี่พาวตรงไหนมันใกล้สุดอะ
แคปก็ไม่ได้
สวัสดีครับ รถไปไหนอ่ะ
มันลบครับเมื่อกี้ลืมขึ้น
รถเมื่อกี้เหรอไม่ได้ขึ้นเหรอ
ใช่ครับ เมื่อกี้
มีใครอยู่ใกล้ๆแลนเขียวปะ
ขึ้นเลยเป็นเป็นเป็นแบบ
โอเค ครับว่าไง
ขาวๆอ่ะ
ไปตรงที่พี่มาร์กก็ได้
แลนข่าวครับแลนหลอด
ข่าว
อันได้ไหมครับ
อะไรนะ
ได้ไหมครับ
ตอนนี้
ว่าไงนะ
เสร็จครับ
ว่าไงนะพี่ราเชล
ไปไหนอ่ะ
แอะส่งให้แล้ว
หนูไม่มีอะไรทำเหรอ อืมมาเรเบลก็ได้ลูก อ่าวันนี้มีที่พารถมา ขับให้
อะไรนะพี่
จะขับให้ครับ
เนี่ยเชิญครับ
เฮียลิฟต์มันหายไปจริงนะเนี่ย
จะ airdrop แล้วเดี๋ยวมันก็เข้ามา
จะบอกมันไม่เข้ามาเลย
ขอบคุณครับ
ก็โดนดิรอเลย
ครับ
อีเหี้ยแคปก็ไม่มีตังค์ก็ไม่มีเละ สองพันอะทั้งเนื้อทั้งตัว
ขายตูดเปล่าขายตูดเปล่า
มามาตุละตุละห้าแสน
ขยะมีค่าเลย
ตุละห้าแสนเอาไหมเอาไหมเอาไหม
นายพี่ดีนาย
ครับผม
แล้วพี่เด็กไอเด็กเกอร์ผมผมผมมาตีไม้แล้ว
เอ้า อะไรของมึงวะ สรุป ขึ้นไม้เหรอ
เนี่ยผมตีตีไม้ตีไม้เบสได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ชี้นะ
ก็เดี๋ยว
ทำไม
ประมาณ
พูดอะ
ประมาณประมาณอาทิตย์หน้า
ไม้กับมีดอะพี่
ขึ้นไม้ปูได้เลย
มันเออมันมันใช้ของไม้เบสเท่าตัว ก็ไม้เบสร้อยห้าสิบถูกปะล่ะ ใช้บองไว้ป้อนอีกสองร้อยห้าสิบอ่ะใครก็ต้องเก็บอีกยาวๆอ่ะถ้าไม่ซื้ออ่ะ
เบสมูลค่าเท่าไหร่
ไอ้มีค่าสิบเอ็ม
ประมาณอาทิตย์หน้าผมว่าผมขึ้นขึ้นไม้ปูได้ปะ
แล้วก็ประมาณกูตีไปกลมๆแบบอันนี้สี่สิบเอ็มอ่ะเพราะราคามันขึ้นลงอ่ะกูก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นที่มึงซื้อราคามันแพงหรือถูกอ่ะ แต่ตอนที่กูขึ้นมาเงินแดงแค่สามแปดสามเก้าสามเจ็ดเอง
แต่ตัวละคร อุ้ย
เราจะมามีใครยังไม่เซ็ตของบอก
ผมยังพี่ไม่มีของ
บอกอ่ะ หัวบ้านเป็นใคร
ซานเอาออกเลยผมว่าผมอะ
พี่โนอาครับ
บ้านคือกูแล้วจะเอาของใช่ไหมเบลแดงครับ
เบลแดงเบลเบลใหม่
กูมีใครบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ยซานเอ็ดเวิร์ด
ใช่ไหม
ไอ้ปัง
ไม่ห้องไม่ต้องห่วงครับไอ้ปังมาทุกลูก
อ่าแต่สตอรี่ไม่มา
<laughs> อย่าย้ำแบบนี้ได้ไหมมันเจ็บหัวใจ
ก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี
มันเจ็บหัวใจที่สุด
เว้ยตอรี่มึงไม่มาปัง
มึงบอกมึงจะมา มึงบอกว่า พี่นั่งกับผมนะ พี่นั่งกับผมนะแต่สุดท้ายมึงก็ไม่มาไอ้เหี้ย
ไม่ ไอ้เหี้ย
ไหนมึงก็ไม่บอกไม่อะไรเลย
ชื่อไอ้ซานออกให้แล้วนะทีนาย
ไม่อันนี้ได้ไหมอย่าอย่ากด
ไอ้ซานมันไม่มันออกแกงแล้วใช่ปะ
ไม่
พี่เอาออกโรงพยาบาลเนี่ย
โอเคโอเคเท่ากับผมเดี๋ยวไอ้ปังเอ็ดเวิร์ดแล้วก็คิรินอะ
เนี่ยยังไงเนี่ยแอดเวิร์ดเนี่ย
พรุ่งนี้แหละมันไม่มาเลยเสียเวลา ไอ้เหี้ยเสียสล็อตทิ้งเวลากูหาคนมาอย่างเงี้ย
เอาไม้ เอาไม้มาก่อนนะ
ฮะ
เอาไม้คืนมาก่อน
ทันไหมเนี่ยติด อีเอ็มพีอยู่
ไม้มันเอาคืนไม่ได้แล้วว่ะน้อง
ทำไมอะ
ดึงไม่ได้นายกแม่งไม่ให้ดึง
รอรอดึงได้นะ
นายกบอกว่าอะไรนะที่ดึงไม่ได้พูดว่าอะไรนะ
ก็พูดว่าดึงไม่ได้พูดว่าอะไร
ก่อนหน้านี้มันดึงได้ไงประเด็นอะ
คือกูต้องยุบแล้วขึ้นใหม่เรื่อยๆถึงจะได้อาวุธสปอนไอ้เหี้ย
ของบ้านกูเอสแอร์ดรอปอ่ะเออไปเชิญเบลแดงนะ
ไปลูกดี
ญาติสาวสนับนะครับ
รีของนะใครที่ไม่รีของอ่ะพีรินเอ็ดเวิร์ด ไอ้ปัง บ้านกูอ่ะ
กูเซ็ตเลเวลนะ
ไอ้เฟริว
เวลแดงนะบ้านกูอะ
เฟริวมาปะเธอดูชื่อเขาหน่อยดิมันมาปะ
อาเวีย
ถูกปะ
เฮียลิ
ไอ้โพนี่อยู่ไหนไอ้โพนี่โพนี่อยู่ปะเองจะมาเอาของไหมเนี่ย
ยังอยู่โคเคนอยู่พี่
ไม่มาเอาของก่อนเดี๋ยวไม่ทัน
ไปบ้านกูไม่เห็นตามของเลยว่าน้อยใจไหมฮะ
แล้วไงเชื่อ
ไอ้ลิฟอยู่ไหนลิฟ
ใจ
ไม่เข้าวอ
ลิฟอยู่ปะ
มันเลือนวะ
ลิศไม่อยู่
นี่ไงเสียงมันมา
พี่ทีนายอย่าเลือนดิ
ไอ้ลิฟมีของมันอ่ะลิฟ
โอ้โหมึงดูขับรถว่ะไอ้เหี้ย
ไอพี่ไม่มีไอลิส
ลิฟไอ้ลิฟ
มีครับมีมี
ใช่ปะ
บ้านเขาก็เตรียมของกันวุ่นวายบ้านกูไม่ถามสักค
ผมชิลเลย
กูรู้ว่ามี
อยู่ไหมครับสเต็ปสเต็ป
ำถ้าวันไหนไม่มีทำไง
สเต็ปอยู่ไหมสเต็ป
ไม่มีทำใจ
สเต็ปอยู่ปะสเต็ปมือเหรอ
เดี๋ยวเขา ไอ้สัตว์
เต็ปเต็ปอยู่ไหมเต็ป
พี่พี่ทีนายพี่ หัวบ้าน ทีนายพี่หัวบ้าน
ไอ้สเต็ปมือเหรอ
ผมไม่มีอาวุธอะขออาวุธหน่อย
ไม่มีอ่ะมีแต่ค้อนอ่ะเอาค้อนไปตีกลับแล้ว
ขอผมไม่มีอาวุธอะขออาวุธหน่อย
โอ้กูชนกูโดนชนรถพังอ่ะ
จำไง
ไอ้สเต็ปอยู่ปะเนี่ยสเต็ปบ้านกูมีใครอยู่
แต่ไปนอนแล้วเจ็บเป็นเจ็บไปแล้วเจ็บไปแล้ว
เหรอเต็ปไปแล้วเหรอ
ใช่เจ็บไปแล้ว
แต่มันมีมันมีเรียน มันมีสอบมีสอบ
รู้ดีของเขาเป็นเรื่อย
อ่า
ไทยไปไหนอะลิทายอะ
ไอ้ดอกลูกไหน
ลิทายไม่อยู่
ไม่ทราบเลย
ดีด็อก
ดีด็อก
โอเคครับ
กูจะโวยให้ด้วยไอ้เหี้ยบิดแคปกูด้วย